มหัศจรรย์กรรมฐานแก้เคราะห์ก่อบุญหนุนชีวิตโดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ตอนอดทนต่อเวทนาได้จะรู้กรรมที่ทำไว้ ถ้าเราเจริญกรรมฐานเราจะรู้กฎแห่งกรรมได้ตอนมีเวทนา เวทนาหมายถึงความรู้สึก3อย่างคือสุข ทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ในที่นี้หมายถึงความรู้สึกฝ่ายทุกข์คือความเจ็บปวดต่างๆ คนไหนอดทนต่อเวทนาได้กำหนดผ่านเวทนาได้เราจะรู้ได้ว่าทุกข์ทรมานนั้น ที่ผ่านไปนั้นทำกรรมอะไรไว้ มันจะมีกรรมอะไรมาแทรกซ้อน มันจะบอกเราเอง อันนี้มีตัวอย่างที่อาตมาประสบมาด้วยตัวเองมากมาย เช่น เคยรับจ้างต้มเต่า เราก็โดนน้ำร้อนลวก โดนไฟลวก เคยถีบคนแก่ตกลงคลองหนองน้ำ เราก็ไปรถคว่ำตกเหวที่แม่สอด เคยเอาหินไปปาหัวเขา พอตัวเราขึ้นจากเหว เหลือสบงตัวเดียว ก็เลยถูกเขาเอาหินขว้างใส่หัวเราบ้าง หาว่าเราเป็นคนบ้า เป็นต้น นี่ด้วยอานิสงส์ที่ได้เจริญกรรมฐานจึงทำให้รู้ เห็นว่าเหตุการณ์นั้นมันเป็นกรรมเก่าในชีวิตของเราเอง